งานผมเสร็จแล้วนะครับ ผมขอเบิกค่าแรงวันนี้แล้ว
กินเหล้าหมดแล้วเฮียช่วยเอากับข้าวที่เหลือเนี่ยนะใส่ถุงแล้วก็ให้น้องมันเอากลับไปกินกับเมียหน่อย
คุณกรณ์ที่เป็นเจ้านายกันเขายังให้ค่าแรงไม่ครบเลยอะ
ห้องเช่าฉันเนี่ยไม่ใช่ศูนย์พักพิงนะ
ครับครับเสี่ยครับ เสร็จทันภายในวันนี้แน่นอนครับเสี่ย เสี่ยครับวันนี้ผมเอาคนงานมาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับเป็น2 คนงั้นเนี่ยผมเบิกค่าแรง2 คนเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเสี่ย <sighs> ใช้คนงานแค่คนเดียวแต่เบิกเงิน2 คนโอ้โหสบายหลายคนวันเนี้ย
ก่อนครับ
กันมาพอดีเลยงั้นเดี๋ยววันเนี้ยช่วยเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จเลยนะเสร็จภายในวันนี้เลยนะ
พี่ครับคือ ผมทำคนเดียวไม่น่าจะเสร็จทันนะครับ
เอ้า เห็นนิกบอกว่ามันทำคนเดียวเสร็จนะตรงเนี้ยงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้นิกทำแทนก็ได้แกกลับบ้านไม่ได้แล้วไป
ผมทำได้ครับแต่อาจจะเสร็จเย็นมากๆเลยนะครับ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะ สามีตัวอย่าง
เฮ้ยจะหลบหน้ากันไปถึงไหนเนี่ย มันเลยค่าเช่ามา3 วันแล้วนะ เฮ้ย นี่กว่าจะโผล่หน้ามาได้ไหนอะค่าเช่าอะ
ฟาง รอการกลับมาก่อนได้ไหมอะตอนนี้เขาออกไปทำงานอยู่อะเดี๋ยวเขาก็คงจะได้เงินมาแล้วแหละ
เห็นพูดแบบนี้ทุกทีอะนี่พูดจนฉันจำได้ทุกประโยคเลยเนี่ย
พวกเราไม่อยากผิดคำพูดหรอกฟาง <coughs> แต่ว่า คุณกรณ์ที่เป็นเจ้านายกัน เขายังให้ค่าแรงไม่ครบเลยอะ
แล้วจะยังไปทำกับมันทำไมอะ
<coughs> ก็ถ้าไม่ทำ กันก็จะพลอยไม่ได้เงินค่าแรงเก่าไปด้วยอะสิ
ไอคนชื่อก่อนนี่มันก็เลวจริงๆเลยนะ ไม่รู้แหละ ฉันให้เวลาแค่วันเดียวเท่านั้น ห้องเช่าฉันเนี่ยไม่ใช่ศูนย์พักพิงนะ
ขอบใจนะฟาง
เธอ
ชื่นใจ อ้าว ตีนไก่หายไปไหนล่ะเฮียไอ้สั่งต้มตีนไก่ตีนไก่ไปไหนหมดอ่ะ
เหงา ก็มึงกินหมดไงตีนไก่ไม่มีเหลือแต่ตีนเฮียไหม
อะ
โธ่
ไม่เอาก็ได้
พี่กรณ์ครับ งานผมเสร็จแล้วนะครับ ผมขอเบิกค่าแรงวันนี้แล้วก็ ก่อนหน้านี้ด้วยครับ
ค่าแรงเหรอ กินเหล้าหมดแล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่แบ่งส่วนของผมไว้อะครับ ไม่ได้ของเก่าให้ของใหม่ก็ยังดี
อ่า ก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่ลืม <laughs> ลืมอ่ะ
ผมอุตส่าห์ทำงานจนมือผมพัง ผมอยากจะได้ค่าแรงไปซื้อกับข้าวไปซื้อยาให้เมียบ้าง แล้วผมต้องทำยังไงวะ
น้องกันใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ช่วย เอางี้แล้วกันนะ เฮียช่วยเอากับข้าวที่เหลือเนี่ยนะใส่ถุงแล้วก็ให้น้องมันเอากลับไปกินกับเมียหน่อย
ไม่ต้องเฮีย ผมจะเอาค่าแรง ไม่ใช่กับข้าวที่มึงแดกเหลือ
ใจเย็นๆใจเย็นๆน้องกันใจเย็นๆ เอางี้แล้วกันพี่มีเหลืออยู่100น้องเอาไปก่อน เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปเอา
เฮีย ผมเอาข้าวต้มเปล่าๆถุงหนึ่ง แล้วก็ไข่เค็มลูกหนึ่ง
ได้ แดกไม่หยุด
ตัวร้อนขนาดนี้เลยเนี่ย
กลับสมืดเลยกัน วันนี้งานเยอะเหรอ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย หิวใช่ไหม นี่ วันนี้กันซื้อข้าวต้มมา แล้วก็มีไข่เค็มด้วย เดี๋ยว รีบกินข้าวไปก่อนนะ กันจะออกไปซื้อยาแก้ไข้มาให้
ไม่ต้องหรอกกัน ฟางมาทวงค่าเช่าห้องอีกแล้วอะ กันเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าห้องก่อนเถอะนะ
โอ้โห มันเลอะเทอะเละเทะงี้วะเนี่ยแล้วใครจะมาเคลียร์วะ มึงมาทำไมอีกเนี่ย
ฉันขอค่าแรงของฉันทั้งหมด
กูไม่มีเว้ย นี่แต่ถ้ามึงอยากได้นะวันเนี้ยมึงเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเลยกูถึงจะมีจ่าย
ไม่ ฉันไม่ทำอะไรให้แกอีกแล้วไอ้ขี้โกง
มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
อ๋อก็ไอ้กรรมกรเนี่ยสิครับเสียมันมาหาเรื่องถึงไซต์งานเลยอะครับท่าทางน่าจะเมายาครับ
เสียเลยครับ ไอ้กรโกงค่าแรงผมกับเสีย เมื่อวานมาใช้ผมไปเคลียร์เหล็กตรงนู้นอยู่คนเดียวแล้วมันก็เบี้ยวค่าแรงผม
อย่าไปเชื่อมันนะครับเสียมันอยากได้งานจากผมอะพอไม่มีงานมันก็มาหาเรื่องอะครับเมายาแน่เลยครับ
แต่ฉันเชื่อเขา มีคนบอกฉันมาหลายคนแล้ว ว่าแกชอบเบี้ยวค่าแรงคนงาน แถมยังมาเบิกค่าแรงจากฉันมากกว่าคนงานที่มาทำซะอีก
เฮ้ยกัน ที่บ้านเกิดเรื่องว่ะ
ฉันไล่แกออกไอ้กรณ์
เอาเสียจะมาไล่ออกอย่างนี้ได้ไงอะเสียแล้วแบบนี้ผมจะเอาอะไรกินวะ
ไอ้กอน มึงโกงค่าแรงกูกับพ่อกูมึงอย่าอยู่เลย
ฟาง ฉันขอร้องนะ กันกำลังไปเอาเงินมาจ่ายอ่ะ อย่าเพิ่งไล่พวกฉันไปไหนเลยนะขอร้องนะฟาง
ฉันไม่ได้ใจดำนะ แต่ฉันทำตามคำสั่งเจ้านายฉันอีกทีนึง ฉันก็จนใจแล้วเหมือนกัน
ดีม เธอไม่ต้องลำบากใจแล้วฟาง ฉันกับดีมจะไปเอง ฉันผิดเองแหละที่ทำตามสัญญาไม่ได้
พวกเธอไม่ต้องไปไหนทางนั้น เดี๋ยวฉันจะช่วยพวกเธอเอง พวกเธอทั้งสองคนต้องเดือดร้อนเพราะไอ้กรณ์ คนที่ฉันจ้างมาดูแลไซต์งาน ฉันควรจะรับผิดชอบ แต่ว่า ฉันมีเรื่องอยากให้นายช่วย
ช่วยเรื่องอะไรล่ะครับ
ขอบใจนายมากนะ ที่ช่วยดูแลงานแทนฉัน จนทุกอย่างเรียบร้อยขนาดเนี้ย
ผมสิครับที่ต้องขอบคุณเสี่ยที่เสี่ยให้ชีวิตใหม่กับผม แล้วก็ยังช่วยให้ดีมได้รักษาเนื้องอกจนดีขึ้น
เร่งมือกันหน่อย <laughs> นี่หัวหน้าอยู่นี่เห็นไหมนี่หัวหน้าเบิกค่าแรงมาแล้วค่าแรงเยอะเลยแต่พวกมึงอย่าหวังว่าจะได้น้ำหน้าอย่างพวกมึงนี่เหรอ <laughs> กูไม่มีทางให้หรอกเอาขยันหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปดูลิเกเคยเห็นไหม
เนี่ยแหละนะ กรรมของไอ้พวกที่โกงหยาดเหงื่อแรงงานคนด้วยกันน่ะ มันก็ต้องได้รับผลแบบนี้แหละ
ผมอโหสิกรรมให้เขาแล้วล่ะครับ
กัน ไปกินข้าวกลางวันกัน วันนี้มีข้าวต้มไข่เค็มด้วยนะคะ เชิญเสี่ยด้วยนะคะเสี่ยทานข้าวต้มไข่เค็มเป็นไหมคะ
เราอาจจะกินไม่อิ่มกันนะ <laughs> กินเป็นดีครับ
โอ้ยผัวไม่อยู่อะสิ <laughs> เดี๋ยวพี่พาไปดูลิเก เห็นไหม <laughs> เขินเขิน
สำหรับเขาเงินเราอาจไม่มีค่า แต่สำหรับเราเงิน100ก็คือลมหายใจที่ใช้ต่อชีวิตให้รอดไปอีกวัน
อะไรก็ไม่รู้ ทำคลิปตัด
บ่นอะไร อะไรวะ บ้าเฮ้ยบ่นอะไรเนี่ย
โอ้ยพี่ไปนะมีร้านอาหาร
คนเขาทำงานอยู่มาบ่น
เอายังไม่ได้สั่งคัดมา
ไม่คัดเลย
อะไรกัน
อากาศอยู่
เอ้า
แม่นี่ยังไม่คัดเลยเนี่ยแต่ว่าที่